สวัสดีครับทุกคนพี่จะมีความสุขกับการได้มากินได้มาเที่ยวแล้ววันนี้พี่มาอยู่ที่หัวหินแล้วเช้านี้พี่จะพาทุกคนไปลองชิมอาหารหัวหินตอนเช้าที่เป็นอาหารแบบ local เขากินอะไรกันบ้างแต่พี่จะพาไปกินหลายๆร้านเลยแล้วทุกคนจะได้รู้นะเราก็จะได้เลือกมาเลือกกินได้โอเคเดี๋ยวเราตามมันไปดูนะฮะ คนแล้วตอนนี้พี่เข้ามาอยู่ในร้านเจ๊กเปี๊ยะแล้วคือร้านเจ๊กเปี๊ยะเนี่ยเขาจะมีแบบของขายหน้าร้านเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นโจ๊กนี่โจ๊กน่ากินไหมไม่ว่าจะเป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็เป็นพวกเหมือนเป็นเกาเหลาตำลึงแล้วก็เป็นพวก ข้าวต้ม ปลา ข้าวต้มปลา แล้วปลาชิ้นใหญ่มาก7 โมงเช้านะพี่มาแล้วจากที่แบบสลึมสลืออยู่กลายเป็นเห็นอาหารแล้วแบบตื่นเลยอ่ะแล้วนี่ที่สำคัญคือที่นี่เขามีแบบพวกชากาแฟนะฮะเย็นๆแล้วงี้วิธีกินก็จะมีแบบเนี่ยมีซาลาเปาแบบนี้ ซาลาเปาแบบนี้ อร่อยนะ เป็นแบบเนี่ย กินแบบสไตล์พี่อ่ะอันนี้ไมโลร้อนนะคือกาแฟที่นี่ก็จะเป็นพื้นบ้านอะไรเงี้ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวพี่ชิมให้ดูเนี่ยพี่จะกินแบบเนี้ย กับไม่สงวนลิขสิทธิ์นะใครเอาไปกินก็ได้นะ อร่อย โอเค พี่ขอลองกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูว่าพี่จะพาไปกินที่ไหนอีก ทุกคนแล้วตอนนี้พี่มาอยู่ที่ตลาดฉัตรไชยตรงนี้คือตลาดตอนกลางคืนที่เป็นไนท์พลาซ่าที่แบบเรามาเดินเล่นกันแต่ตอนเช้าเขาจะมีแบบเนี่ยของขายริมถนนแล้วคืออร่อยแล้วอย่างเนี้ยก็คือ กุ้ยช่ายอาม่าเขาจะมีแบบที่เป็นแบบกุ้ยช่ายทอดอย่างเงี้ยคือ30นะแต่ถ้าเขาตอกไข่ใส่ลงไปเนี่ยคือ40เนี่ยทุกคนดูน่ากินเห็นไหมเนี่ย น่ากินมาก ลองชิม น้ำราดมันอร่อยแล้วก็พอกินกับไข่มันแบบรสชาติมันดีอ่ะโอเคนะทุกคนต้องมาลองนะอากงเขาเปิดมา60 ปีแล้วอะ60 กว่าปีเพราะฉะนั้นอะไรที่มันขึ้นต้นด้วยบอก60 บาทเนี่ยพี่ว่าอร่อยแน่นอนนะแล้วคือที่นี่มันไม่ได้มีแค่กุ้ยช่ายอย่างเดียวนะมันมีเนี่ยมีกล้วยมีขนมไข่แล้วก็มีแบบ ข้าวเหนียวปิ้งอ่ะกล้วยน่ากินมากเลย เขามีน้ำราดด้วยนะแต่ว่าพี่ไม่ได้เลือกน้ำราดมาเพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่าเราต้องกินอะไรอีกเยอะในหัวหินเพราะฉะนั้น save ตัวเองไปนิดนึงแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็จะมีน้ำราดนะมีน้ำราดให้น้ำตาลแล้วก็มีแบบมะพร้าวอ่อนอะไรเงี้ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปนี้พี่จะพาไปกินอะไรอีก ทุกคนแล้ววันนี้พี่ก็ตื่นเช้าเหมือนเดิมอยู่ที่หัวหินตอนนี้พี่อยู่ร้านหมูปิ้งลุงแตเสื้อแดงข้างๆตลาดฉัตรไชยที่เนี่ยเขามีความพิเศษของหมูคือแบบเขาย่างร้อนๆแล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวพี่ชิมให้ดูเห็นนะแล้วก็มีแบบทั้งข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวอย่างนี้นะ นี่ ความอร่อยมันอยู่ตรงนี้ หมูมีรสชาติแบบไม่ได้หวานเกินแล้วก็ไม่ได้เค็มกำลังพอดีแบบกำลังนวลๆแล้วแบบทุกอนูของการที่เคี้ยวเลยใครมาพักผ่อนแถวหัวหินนะฮะแล้วตื่นเช้านะลองแวะมาหาลุงแตเลยแล้วก็ลุงใจดีมาก พูดจาใส่ดีมากนะโอเคแวะมากินแล้วเดี๋ยวพี่ขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวดูว่าพี่จะพาไปร้านไหนอีก แล้วนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะฮะเป็นร้านขนมไทยนึ่งนะฮะมีทั้งแบบตัวลูกตาลมีมันนึ่งแล้วก็มีแบบกล้วยนึ่งแล้วก็มีฟักทองคือแบบมีความหลากหลายให้เราได้ชิมเนี่ยกล่องหนึ่ง30 บาทเองถือว่าถูกมากนะ นี่นะครับ มีทั้ง ฟักทองนึ่งกล้วยนึ่งแล้วก็อันนี้ลูกตาล เนื้อสัมผัสนุ่มอ่ะมีความหวานปลายๆสำหรับคนที่แบบงดหวานหรือคนที่เป็นเบาหวานจะกินได้เลยนะสบายแบบสบายใจได้เลยแล้วก็กล้วย อร่อยมีความหนึบๆมีความหวานของกล้วยเลยแล้วก็ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรมาอร่อย ลองชิมกันดูนะฮะ ที่กินแล้วอร่อยมากฝากมาอุดหนุนได้ร้านขนมไทยนึ่งอยู่ตรงใกล้ๆร้านกับหมูย่างลุงแตเลยนะฮะลุงแตเสื้อแดงใกล้ๆกันเลยแวะลองมาชิมนะฮะเผื่อเป็นทางเลือกของคนที่แบบมาหัวหินแล้วอยากทานอะไรเช้าๆงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปนี้พี่จะพาไปกินอะไรอีกนะฮะยังไม่จบนะที่หัวหินน่ะอีกยาวโอเค bye bye แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ